มอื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 ม
บันนี่เธอทำอะไรหรอ
อื ม อ๋อพอดีฉันใกล้สอบนะช่วงนี้ฉันก็เลยต้องอ่านหนังสือเยอะๆหน่อยชายเกิล
โห ยากจังเลยอะเธอเรียนอะไรของเธอมั่งเนี่ย
โอ้ยฉันเรียน mathematics แหละ
ว้ายเธอจะล้มกระดานแล้ว
ไอ้กระดานฉันหล่น นี่ชายเกิล to do human verification system ใช่ไหมฉันอ่านออกแต่ฉันแปลไม่ถูกหรอก
<laughs> แล้วเธอจะสอบผ่านไหมเนี่ย
<laughs> นี่ ผ่านสิฉันเดาตลอดเลยเวลาสอบอะเดาทุกครั้งก็ผ่านทุกครั้งอะอุ้ยกระดานฉันหล่นชายเกิล
ถ้ามีกอขอคอเธอจะเลือกอะไร
นี่ โอ้ยจะเลือกงองูไปเลย
เอ้ามันมีแค่กอขอคอแล้วเธอจะ
ก็บอกว่าเดาไง <laughs> ชายเกิลนี่ฉันกลัวฉันจะไม่แบบไม่ตั้งใจใช่ไหมฉันก็เลยเขียนคำว่า
<laughs>
watching ก็คือดู
อืม
ต้องดูกระดานตลอด
บอกตัวเองใช่ปะ
ใช่ she is แล้วก็หยุดไปแค่นั้นแหละฉันนึกไม่ออกว่าฉันจะแต่งว่าอะไรว่าเธอคืออะไรสักอย่าง remember ก็คือจำนะเธอคือแล้วก็หยุดแค่นั้นแต่ว่าประเด็นที่สำคัญก็คือฉันกำลังศึกษาเรื่อง
อืม
ฟิสิกส์พลังงานแล้วก็การ integrate พื้นที่ใต้กราฟอยู่เนี่ยชายก็เห็นกราฟไหม
เห็นเห็นเห็น
ถ้าเกิดว่า เรา integrate พื้นที่ใต้กราฟตั้งแต่ v ถึง x dy by dt
โอ้ย
pdv ลบด้วย integrate v
โอ้ยบันนี่ฉันว่ามันยากเกินไปแล้วว่าฉันเครียดและฟังเธอเนี่ย
โอ้ยนี่ไงคือคนมีความรู้เขาก็คุยกันอย่างเงี้ยชายเกิลเธอนะต้องศึกษาเยอะๆบ้างนะเหมือนที่ฉันเนี่ยกำลังเป็นคนปัญญาอ่อนแล้วตอนนี้
อ๋อสงสัยเธอเรียนเยอะไป
<laughs> เรียนเยอะไปใช้ไม่ได้เลยในชีวิตจริงโอ้ยเธอไอใหญ่เลยสงสัยความรู้ทะลักสมองชายเกิล
โอ้ย สำลักเลยเนี่ย
<laughs> สำลักความรู้ใช่ไหมเนี่ย
เออสำลักความรู้ที่เธอพูดมาเนี่ยนี่นี่นี่เธอบันนี่บันนี่
โอ้ยเริ่มเครียดแล้วเนี่ยอยากแบบไปดูงานดูอะไรที่มันรู้สึกตื่นตาตื่นใจบ้างเนี่ย
ฉัน มาฉันมีอะไรจะอวดมาดูของของฉันดีกว่า
อะไรหรอ
นี่เลยนี่เลยมาดูนี่ก่อนเดี๋ยวฉันจะอวดให้ดูอยู่ตรงโรงรถอะมาทางนี้มาทางนี้
ที่ไหนอะ ลงรถไปทางนี้หรอ
ใช่ใช่ใช่
กำลังตามไปนะ
นี่บันนี
โอ้
่
ยนี่มันหนอนสะพาน
มาดูมาดู เอ้ยฉันทำเองเลยนะเธอมาดูด
โอิ้ยเชคเกิลเธอทำกับอะไรเนี่ยลังกระดาษเหรอหนอนสะพานลั่งกระดาษ
ใช ฉันประดิษฐ์ขึ้นมาเองเลยอันเนี้ยสบายใจกว่างานที่เธอนั่งอ่านตั้งเยอะแน่
โอ้ยดูตาดิ หรอ
อืม
ชายเกิลตามันจะหลุดอะตามันโบเบ๋ดูดิตาขาว
โอ้ยสงสัยฉันติดกาวไม่แน่นแน่เลยอ่ะ
เดี๋ยวฉันขยับให้ฉันขยับให้ชายเกิล
โอ้ย แน่นแล้วบันนี่
ฉันขยับให้
อิ
ฉันขยับ
พอดีว่ามันจะมีงานแบบมันมีงานหนอนสะพานโอ้ยบันนี่เธอจะทำของฉันพัง
ว้าย นี่ฉันซ่อมให้ตามันกลับมาแล้วชายเกิล
เฮ้ย โอ้ยขอบคุณมากเลย
เธอก็อย่าโวยวายสิโอ้ยนี่อะไรเนี่ยฝาโลง <laughs> นี่เธอไปขโมยโลงศพใครมาปะเนี่ย
ไม่ใช่ เฮ้ยฉันใช้แค่ลังกระดาษทาสีเอง
อ๋อตกกระจายไงเมื่อกี้อ่ะ
ก็คือมันมีงานประกวดหนอนสะพานอยู่
หรอฉันไปดูได้ไหมอ่ะ
แล้วฉันน่ะ ไปดูได้นี่ไงฉันก็เลย ประดิษฐ์ไอ้เจ้าหนอนสะพานตัวเนี้ยขึ้นมาไปประกวดด้วย
ว้าว
ฉันว่าฉันต้องได้รางวัลแน่เลยฉันทำสวยขนาดเนี้ย
จริงด้วยชายเกิล
เดี๋ยวเราไปดูกันไหมบันนี่
ได้เลยเดี๋ยวฉันยกตัวนี้ไปให้โอเคไปกันดีกว่า
เย่เย่เย่
วู้ ชายเกิลต้องวางตรงไหนเนี่ยมันหนักมากเลยเนี่ย
โอ้ยฉันว่าต้องวางตรงนี้แหละบันนี่มันเหลือช่องเดียวแล้วว่ะ
โอ้ย วางนี้นะจอดรถตรงนี้ตึ้ม
โอ้ยใช่ใช่จอดเลยจอดเลยเรามาสายแล้วว่ะบันนี่
ยังไงต่อเนี่ยต้องขยับอะไรไหมเนี่ย
ฉันว่าเราต้อง โอ้ยประธานจะมาแล้วว่ะเราต้องรีบไปข้างหน้าก่อนดีกว่าบันนี่
เอ้ยประธานจะมาแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไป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 
ไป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  นั่นไงบันนี่ดีนะที่เรารีบวางหนอนสะพานลงอ่ะก่อนประธานมาพอดีเป๊ะเล้ย
เฮ ย ฉิวเฉียดนิดเดียวเองชายเกิล ไม่ อันนี้พวกเธออยู่นิ่งๆกันบ้างดิให้ลุงได้พูดหน่อยโอเคต่อเลยต้องยืดหน้าสักหน่อย สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมงานนิทรรศการแสดง หนอนสะพานนะครับซึ่งมีผู้เข้าร่วมที่จะมาจัดแสดงเนี่ยหนอนสะพานมากมายเลยนะครับหนึ่งในนั้นก็คือชายเกิลนะครับเพื่อนของบันนี่ คือลุงไม่รู้จักหรอกเขาคือใครลุงก็อ่านตามรายชื่อไปอะนะคือวันนี้เนี่ยเลิกงามยามดีแล้วทุกคนเนี่ย ขอให้ทุกคนเนี่ยเข้าร่วมงานอย่างสนุกสุขีสุขทีวีสุขสันต์ บทต้องพูดยังไงต่อนะอ่านสคริปต์แป๊บว่าแต่ลุงก็พูดอะไรเนี่ยอ๋อโอเคได้เลิกงามยามดีแล้วลุงก็ขอเปิดพิธีการ
โอ้ยไม่รู้ฉันขี้เกียจฟังแล้วเนี่ย
เอองั้นเราไม่ต้องฟังเถอะ
เปิดงานจัดแสดงหนอนสะพานโชว์ณบัดนี้เลยขอให้ทุกคนเข้าชมงานด้วยความภาคภูมิใจโอเคเข้าชมงานได้เลยครับลุงต้องไปงานอื่นต่อโอเคเฮ้ยนี่เลขาไปงานอื่นต่อใช่ไหมเนี่ยอ๋อใช่ครับท่านโอเคงั้นเราไปกันเลย โอ้ยในที่สุดลุงคนเมื่อกี้ก็ไปสักทีเนาะ
ใช่กว่าจะได้เข้างานนี่อย่างนานเลย
โอ้ พูดไปเป็นนาทีเชียวอุ้ยชายเกิลดูสิ
โอ้ยของฉันนี่แบบดูสวยสุดเลยเธอว่าปะ
นั่นนะดิดูดิเด็กสองคนนี้มามุงดูใหญ่เลยสงสัยเขาคงนินทาอยู่ดูดิโอ้ยหนอนสะพานตัวเนี้ยตาก็เหล่ไม่เห็นตรงสมมาตรอะไรสักอย่างเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เป็นความในใจของเธอหรือเป็นของเด็กสองคนนั้นน่ะฮะฮะฮะบันนี่ฮะเธอ เอ้ยนี่เนี่ยแอบหลอกว่าหนอนสะพานของฉัน
เอ้ยชายเกิลฉันว่าเราลองดูหนอนสะพานทุกตัวเลยดีกว่า
เออเออโอ้ยเขาทำกันดูแบบน่าสนใจทุกตัวเลยอะ
อุ้ยดูตัวนี้ดิ ใช่มันขยับได้ไหม
โอ้ยเดี๋ยวของเขาพังหรอกเฮ้ย
อุ้ยมันขยับได้ด้วยดูดิ
เอ้ย
อ้าปากได้ด้วย
เฮ้ยนี่เป็นปากมันแน่ๆเลยอะ
ว้าว
เอ้ยเธออย่าทำพังนะเจ้าของเขายืนดูอยู่นะ
ไหนอะคนไหน
เนี่ยข้างหลังเธอเนี่ยเอ้ย
ว้ายอุ้ยตัวนี้สวยจังเลยเปลี่ยนเรื่องเลยดีกว่า
<laughs>
<laughs> อันนี้มันใช่หนอนสะพานหรือบอลลูนเนี่ยชายเกิล
มันน่าจะเป็นหนอนสะพานแหละ
นี่ขยับได้ไหมดุกดิกดุกดิก
คน อันนี้เป็นล้อปะเนี่ย
นั่นนะดิเอาอุ้ยเอาล้อแม็กมาติดเป็นตามันโอ้ยช่างคิดจริงๆเลยคนคิดเครื่องนี้
<laughs> ดูดิ เออ ใช่
ตัวอื่นนะอุ้ยดูดิข้างหลังดุกดิกใหญ่เลยชายเกิล
เธอไปทำอะไรมันเนี่ย
ฉันไม่ได้ทำมันดุกดิกดูดิ โอ้ยมาดูอันนี้ต่อดีกว่าอุ้ยหนอนสะพานตัวนี้น่ากลัว
เอ้ย แขนยาวจังเลยอะตัวเนี้ย
ใช่เขาเอากระเบื้องปูพื้นห้องน้ำมาทำใช่ไหมอันเนี้ย
ฉันว่าใช่แน่เลยน่าจะหนักอยู่นะเนี่ย
<laughs> ชัวร์เลยหนักมากอันนี้คงเป็นปูนซีเมนต์แล้วก็เสาเข็ม
<laughs> ตอกไม่ไปไหนเลยใช่ปะเนี่ย
ใช่อุ้ยสอนสะพานอันนี้มีเขาด้วยอ้วนออกไปดิอ้วน
โห
เกะกะจังเลยอ้วนเนี่ย
เออยืนบังหมดเลย
อุ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยเขายูนิคอร์น
โอ้ยอย่างใหญ่เลยอะ
ยาวยาวเลยเนาะ
ถ้าเป็นปากนี่คืองับทับบันนี่ตายเลยนะเนี่ย
โอ้ยทำไมต้องทับฉันทับคนอื่นก็ได้ชายเกิลนี่ทับลุงคนนี้ก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นฉันเธอมีปัญหาอะไรข้องใจกับฉันหรือเปล่าชายเกิล
ไม่มี
โอ้ยข้างหลังนี่ก็เต้นกันใหญ่เลยนะสงสัยสนุกกันใหญ่เลยตุ๊กติ๊กตุ๊ก
นี่ขนาดยังไม่มีเพลงนะเนี่ย
ดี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  ไม่มีเพลงนะขนาดไม่มีเพลงยังแดนขนาดนี้เลย
ไม่มีเพลงยังแบบยังเต้นขนาดนี้อ่ะถ้ามีเพลงขึ้นมานี่จะขนาดไหน่
ใช อุ้ยหนอนสะพานตัวนี้คืออะไรเนี่ย
เอ้ยอันนี้มันเป็นตากับปากมันไหมเนี่ยสงสัยเขาใช้แบบไม้จิ้มฟันมาทาสีวาดแน่เลย
หรือว่าอะไรมันหลุดมาตรงนี้ชายเกิลดูดิเศษหนอนสะพานหลุดมาตรงนี้หรือเปล่า
เออ ฉันว่าใช่แน่เลยแล้วตัวนี้อะไรเนี่ย
สงสัยโอ้ยปากกับตาตัวนี้หลุดไปอยู่ตรงนู้นแล้วชายเกิล
เอ้ามันคือของตัวนี้
ลุงแน่เลยลุงไปถอดของเขาทำไมเนี่ยดีนะไม่ถอดของชายเกิลเนี่ย
เอ้ยลุงเลตามองมานี่
โอ้ยโอ้ขอโทษลุง
ดูดิลุงมองตาขวางแล้วว่าเธอไปว่าลุงอะ
โอ้ย โอ้ขอโทษขอโทษลุงขอโทษ
ดูดิลุงยังมองไม่เลิก้เลยไปดีกว่าฉันไปตรงอื่นดีกว่า
โอ ย นั่นนะดิไปดีกว่า ชายเกิลว่าของเธอจะได้ที่เท่าไหร่เนี่ย
เราว่าต้องติด1 ใน 3แหละ
โอ้ยติด1 ใน 3เหรอไหนขอไปดูของเธอมาอีกทีสิ
มาดูสิมาดูสิ
โอ้ยฉันว่าน่าจะติด1 ใน 3แหละนั่นนะดิชายเกิลโอ้ยเริ่มหิวแล้วไปหาอะไรกินไหม
บันนี่ว่าพอจะได้ไหม ใกล้ๆนี้มีร้านอาหารอยู่หรือจะไปกินที่เซเว่นดีอ่ะ
ไปซื้อเซเว่นดีกว่า
ป่ะ
เอ้ย
หืม
เฮ้ย
เอ้ย
อะไรอ่ะ
ทำไม หนอนสะพานเหรอ
มันคือลูกโป่งปะเนี่ย
เออทำไมตอนแรกเราเข้ามาไม่เห็นมีอันนี้เลยอ่ะ
เออนั่นน่ะดิชายเกิลมันคือตัวอะไรอ่ะ
หรือว่ามันเป็นบอลลูนเป็นลูกโป่งแน่เลยบันนี่สงสัยเจ้าของเขาเพิ่ง
อ๋อเขาเพิ่งเอามาลง
ใช่ใช่ใช่
อย่างนี้นี่เองเออ
อันนี้ก็แปลกดีเนาะ
ถ้าอย่างนั้นเราก็ ใช่แต่ว่าสู้ของเธอไม่ได้หรอกชายเกิล
โอ้ยดีจังเลยแต่อันนี้นี่อวยฉันใหญ่เลยนะเนี่ยอยากกินอะไรปะเนี่ยอยากกินอะไรปะ
ฮ่า <laughs> อย่าลืมเลี้ยงข้าวฉันด้วย
<laughs> ได้เลยได้เลย
<laughs> โอเคไปเซเว่นกันดีกว่าชายเกิล
ปะปะปะ เอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยบันนี่ทำไมมันกลายเป็นไดโนเสาร์อะ
ทำไมมันกลายเป็นไดโนเสาร์อ่ะอุ้ยมันอาละวาดใหญ่เลย
ว้ายมันพังของฉันนะ
ไอ้ทำพังของบันนี่ไม่ใช่ที่ทางของชายเกิลทำไมเฮ้ย
โอ๊ย
เฮ้ยมันเป็นหัวกะโหลกด้วยชายเกิลเอ้ยอุ้ยมันตบฉันชายเกิลมันคือตัวอะไรเนี่ย
โอ๊ย โอ๊ยมันคือตัวอะไรเนี่ย ว้าย โอ๊ยมันพังทุกอย่างแล้วอะ
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว ชายเกิลมันพังงานแล้วฉันว่าไม่ใช่แล้วมันคือตัวอะไรไม่รู้มันอาละวาดใหญ่เลยดูดิ
โอ๊ย มันกลายเป็นไดโนเสาร์อีกแล้วอะมันกินคนด้วยอะ
เอ้ยมันจัดการทุกคนหมดเลยชายเกิลหนีเร็วกลับบ้านกันดีกว่าชายเกิล
ว้า ย โอ๊ยโอ๊ย
วิ่งกลับบ้านเร็วกลับบ้านกลับบ้าน
โอ๊ยกลับบ้านกันดีกว่ากลับบ้านกันเถอะ
โอ้ยมันคือหนอนสะพานหัวกะโหลกไดโนเสาร์
โอ๊ยน กลัวจังเลยอ่ะ
เข้าบ้าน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 อย่าไปสนใจมันเดี๋ยวเราหนีมันไม่รอด เฮ้ยชายเกิลเมื่อกี้มันเป็นตัวอะไรอะตอนแรกฉันคิดว่ามันเป็นนิทรรศการที่มีคนจัดแสดงเหมือนกันน่ะแต่จริงๆมันไม่ใช่อ่ะ
โอ้ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันพังทุกอย่างเลยอะแถมฆ่าคนด้วยอะ
นั่นนะดิเอ้ยไม่ได้แล้วถ้าอย่างนี้เราจะปล่อยมันลอยนวลไม่ได้นะ
ใช่ที่สำคัญคือมันพังของฉัน
เฮ้ยถ้าอย่างนั้น
อันนี้ให้อภัยไม่ได้เด็ดขาด
นั่นนะดิถ้าอย่างนั้นเราต้องหาอาวุธไปทำลายมันแล้ว
ใช่ใช่ว่าแต่อาวุธอยู่ไหนนะ
บ้านเธอเธอไม่รู้เลยเธอเก็บไว้ไหนเนี่ย
<laughs> ฉันจำไม่ได้เธอเป็นคนเอามาวางไว้นี่
โอเคงั้นลองไปหากันก่อนอยู่ในห้องใต้ดินชายเกิลนี่ห้องนี้เลย
อ่า วันนี้เธอไปเอาขึ้นมาเลย
ได้เป็นไงชายเกิลฉันเจอแล้วปืนเพาส์
ได้มาแล้วเราก็ไปจัดการมันเลยบันนี่
ยังก่อนชายเกิลเลือดเรายังไม่เต็มฉันโทรสั่งแมคโดนัลล์แล้วให้เขามาส่งที่บ้าน
โหเธอนี่อย่างเตรียมพร้อมอะ
ใช่แล้วนี่ไงดูดิ
มาส่งแล้วด้วยหรอ
ใช่ดูดิ
โหยสั่งมาหลายชุดเชียว
กองทัพต้องเดินด้วยท้องชายเกิลเธอเข้าใจเปล่า
เข้าใจเข้าใจกินกันดีกว่าฉันขอกินก่อนนะ
โอเค กินเลยเลือดจะได้เยอะๆอร่อยจังเลยชายเกิล ที่เหลือของเธอเลยชายเกิล โอเคตอนนี้เราก็พร้อมกันแล้วใช่ไหม
เอ้ย แน่นแน่นแน่นพร้อมมาก
ไปนอนดีกว่า
เดี๋ยว
<laughs>
<laughs> เราจะออกไปสู้กับมันไม่ใช่เหรอเธออย่าลืมจุดประสงค์นี้สิ
โอเคงั้นเราไปจัดการมันกัน
ไปเลย
โอ้ยชายเกิลดูสิไม่มีคนรอดเลยสักคนเลยอะ
โหดมากเลยอะ
พี่ว่าแต่เจ้าตัวการมันไปไหนแล้วเนี่ย
มันบินได้ฉันว่ามันต้องบินไปไหนแล้วแน่เลยอะ
โอ้ยดูดิอุ้ยงานพังหมดเลยอะ
ใช่
ดูดิมีแต่ร่างคนเกลื่อนเลย
โอ้ย
อยู่ๆมันก็โผล่ออกมาชายเกิล
ใช่ มันแปลงเป็นไดโนเสาร์อีกแล้วอะ
นั่นนะดิหูยมันน่ากลัวมากเลยอะ
วันนี้เราต้องอยู่ใกล้ๆกันแล้วแหละ
เอ้ยแต่มันนิ่งอะชายเกิลทำไงดีอะ เฮ้ยมันยังนิ่งอยู่
ฉันว่าเราลองยิงไปที่มันดูก่อนไหม
ยิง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 เฮ้ยมันมาแล้วชายเกิล
ว้ายมันอาละวาดแล
ไอ้ยมั้นอาละวาดแล้วชายเกิล
วบันนี่ เอ้ยนี่แน่
หนีชายเกิลโอ้ยมันตามฉันโอ้ยชายเกิล
เฮ้ย ว้ายมันตามฉันมันตามฉัน
ยิงชายเกิล
นี่เนี่ยเออ เอ
ชายเกิลวิ่งสิชายเกิลหนีไป
ย เฮ้ย
ยิงมัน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 อุ้ยมันกลายเป็นไดโนเสาร์อุ้ย
เฮ้ย โอ้ ย
อุ้ยมันกลายเป็นไดโนเสาร์อีกแล้ว
โอ้ ยมันจัดการเธอเหรอเดี๋ยวฉันจะช่วยยิงเองเฮ้ย
ชายเกิลช่วยด้วยโอ้ย
เอ้ย
ยิงมันชายเกิลอุ้ยมันติดกล่องไปรษณีย์ชายเกิล
เฮ้ยจริงปะเนี่ยเฮ้ยได้โอกาสแล้วแหละบันนี่
ยิงมัน ยิงมันชายเกิลยิงมันสิ
นี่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 
นี่แน่นี่แน่
บันนี่เธอทำอะไรเนี่
นี่แน่เช็คดูว่ามันตายจริงหรือยังชายเกิลไม่ใช่ว่ามันหลอกเราอีก
ย นี่มันหลอกไปทั้งไดโนเสาร์ทั้งหนอนสะพานอะไรก็ไม่รู้เลยนะเนี่ย
ใช่ร่างจริงมันคืออะไรเรายังไม่รู้เลยชายเกิลโอ้ยว่าแต่ใครสร้างมันขึ้นมาก็ไม่รู้อะนี่ดีนะที่เรายิงมันตายเรียบร้อยแล้ว เก่งจริงๆเลยใช่แล้วในที่สุดเราก็ช่วยเมืองให้รอดพ้นจากภัยพิบัติได้สักทีว้าว
เรานี่เก่งสุดๆเลย ฉันนี่ภูมิใจจริงๆ
ใช่ถ้าใครภูมิใจก็อย่าลืมกดไลค์กันเข้ามาให้ถึง 1,000 ไลค์เลยจะได้แบบรู้สึกภูมิใจเหมือนกับพวกเรา
ใช่แล้ว
ถ้าอย่างนั้นวันนี้เราก็รู้สึกสบายใจแล้วนะกลับบ้านกันดีกว่าชายเกิล
ปะเรากลับกันเถอะไปนอนให้สบายใจดีกว่า
ใช่ไปนอนให้สบายใจดีกว่าเอ้ยอะไรเนี่ยมันมาจากไหนอีกแล้วไอ
ว้า ยมันคือ มันมาอีกแล้วอ่ะ
้
โอ้
ตัวปวดงานมาอีกแล้วชายเกิลไปดีกว่า
ยฉันหนีไปบ้านนี้ดีกว่าบ้านใครก็ไม่รู้อ่ะ
ฉันไปด้วยชายเกิลเข้าบ้านดีกว่า
โอ้ย